ครับผม มาครับผมวันนี้จะพามาดู ลูกดอก ยิงปลาเงี่ยงพับนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานส่งลูกค้านะครับงานสั่งทำ พิเศษ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงาน หัวพอกเงี่ยงพับ ล็อกบนนะครับผม งานล็อกบน เป็นงานหัวพอกเจ็ดเซน สี่มิลเหล็กสี่มิลนะครับยาวสี่สิบเซนนะครับอันนี้ล็อกบนผูกหน้าไก่นะครับ ล็อกบนผูกหน้าไก่ นี่ครับงานก็ จะประมาณนี้ตัวนี้ ท้ายที่เกี่ยวเชือกนะครับจะทำ ผมจะ ขัดเงาขัดลายออก ไม่ให้ เวลาเกี่ยวเชือกเชือกเกี่ยวลูกดอก ขาดง่ายนะครับผมแล้วก็จะเป็น นี่ครับ ท้ายผูกหน้าไก่ ถ้าเป็นหัวเงี่ยงก็ นี่ครับ งาน ประมาณนี้นะครับเป็นหัวตะปู หัวตะปูนะครับผม ให้ดูสองฝั่ง ครับผม <coughs> ไม่ต้องโฟกัสที่มือนะ ไม่ต้องโฟกัสที่มือนะครับผมมือผมไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ซ่อมรถด้วยทำลูกดอกด้วยนะครับผม ก็ไม่ว่ากันเนาะ นี่ครับงานตอนนี้เป็นงานส่งเลยนะครับลูกค้าสั่งมาหกลูก นี่ครับ ดูดูท้าย นี่ครับ ที่เกี่ยวเชือกนะครับ ประมาณนี้ ขาดให้ทุกลูก แล้วก็ขัดเงาเงี่ยงก็ นี่ครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะ คล้ายกันทุกลูกนะครับแต่ไม่เป๊ะทุกลูก นี่ครับ ขัดเงาคล้ายทุกลูก กันเชือกขาด เงี่ยงก็ เงี่ยงผมจะทำ ผมไม่ได้ทำให้เปิดสุดให้เปิดสุดนี้นะครับถ้าเปิดสุดนี้เวลายิงลงน้ำมีโอกาสที่ลูกเงี่ยงเปิดแล้วก็มันจะตีน้ำอาจจะ ลูกดอกอาจจะแฉลบได้นะครับ ผมก็เลย นี่ทำเปิดประมาณนี้ เปิดประมาณนี้นะครับเวลายิง ยิง มันจะได้เปิดนิดเดียว ยิงเข้าไปเวลาโดนปลา เวลาโดนปลา ลูกดอกเงี่ยงลูกดอกก็เวลาเราดึง เงี่ยงลูกดอกก็จะเปิดสุด เปิดสุดประมาณนี้นะครับ ดอกเปิดสุด ตัวนี้ ถ้าเปิดสุดแล้ว เงี่ยงจะไม่ไม่ลงเองนะครับ ต้องใช้มือกดถึงจะลงได้ ตัวนี้จะแน่น นะครับผม ทำให้แน่นไว้ เวลา ลูกทะลุไป เผื่อเผื่อมันเปิดกลาง มันจะได้ไม่ตีไม่พับลงคืนนะครับผม ก็งานลูกดอกก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆนะนะท่านไหนสนใจลูกดอก เงี่ยงพับ สนใจก็สั่งได้นะครับผม หรือ กดที่ตะกร้าด้านล่าง ซ้ายมือได้นะครับ ครับผม ให้ดูงาน เดี๋ยวให้ดูงานโดยรวม ก็ ใกล้ๆก็จะ ลูกนะครับ เป็นงานขัดขัดเงา ตัวนี้ล็อกบน ผูกหน้าไก่นะครับผม ฝากนะกดติดตาม กดไลค์กด แชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อ เป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำ คลิป ต่อไป นะครับ หรือท่านไหน อยากทำเอง นะท่านไหนอยากทำแบบเงี่ยงพับเอง คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผม ถ้ามีคนสนใจเยอะผมจะมาทำวิธี ทำเงี่ยงสอนวิธีทำเงี่ยงและก็วิธีเข้าเงี่ยงครับผม ของลูกดอกเงี่ยงครับ นะครับ ก็งานก็จะประมาณนี้โดยรวม นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ขายอยู่ที่ลูกละ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหรือนานาท่านไหนทำไม่เป็น สั่งได้นะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ